เฮ้ยมาแล้ว โหฉากสวยมากฉากสวยมาก จีซูนะจีซู เจนนี่ เหมือนนี่เลยอะมุสลิมอะเออ อุ้ย ลิซ่าสวยมาก อุ้ยชอบชอบชอบฉากชอบสีชอบชุดมากเลยอะ อุ้ยดนตรีดีมากทุกคน อุ้ยสวยอะสวยแบบสวยมากอะอุ้ย อุ้ยจีซูก็ โคตรสวยอะทุกคน โอ้โหสวยจริงสวยจริงยอม อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> อันนี้คือท่อนฮุกเหรอ อันเมื่อกี้คือท่อนฮุกจริงเหรอทำไมรู้สึกว่ามันแบบ มันเบาไปอะแล้วสำหรับเรานะ เฮ้ยจีซูสวยมาก เออใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากาก อืม โรเซ่สวยมากโรเซ่สวยมากเอ้ยชอบแบบมีแบบผมข้างล่างเป็นสีดำนะ อุ้ย สวยมาก ลิซ่าชุดสวยมาก อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> โอ้โหเต้น อ่ะอ่ะอ่ะ MV แบบอลังการมากเลยทุกคน ภาพสวยมาก มา ราชาชาชาราชาชาชา เออ ฉากสวยมากทุกคนชอบ MV มาก MV สวยมากอ่ะมาพูดถึงเพลงกันมากดีกว่ารู้สึกว่าสำหรับเรานะอันนี้เรารู้สึกว่าเพลงมันยังไม่สุดอ่ะอาจจะต้องฟังไปเรื่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าฟังครั้งแรกรู้สึกว่ามันแบบท่อนฮุกมันยังเบาไปทุกคนมันยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะสำหรับเราถ้าเทียบกับเพลงก่อนๆแบบ How You Like That อะไรอย่างเงี้ย ฟังครั้งแรกก็คือแบบท่อนฮุกก็คือมันมากอู้แต่ว่าทุกคนคือสวยมากทุกคนสวยแบบสวยสวยชอบจีซูมากคือจีซู MV นี้คือสวยมาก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 อย่าลืมไปปั่นวิวกันนะทุกคน